มาดูเลยว่าผมจะยิงโดนเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวดูเลย โอ้โห
ไม่เคยเห็นหัวกูเลยบางที
พี่อ๊อฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เลยคนต้นคิดใส่แมสแป๊บคิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้วันนั้นคุยกันในกลุ่มพี่อ๊อฟคือมันเป็นมายังไงนะ
อ่า
แนวคิดเราเนี่ย พี่ไปได้ยินมาจากไหน
เขาว่ากันว่า
เขาว่าเดี๋ยวนะ ผมถอดแว่นอย่างนี้
เขาว่ากันว่า
ครับ
ไม้สักเนี่ย.22อ่ะยิงไม่ทะลุ เออเขาว่าใครวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บเรามีไม้อัดอีก
อ่าฮะก็เลยจะลองยิงดูว่าไม้สักกับไม้อัดเนี่ย ยิงไปแล้วเนี่ยมันไปแค่ไหน มันได้แค่ไหนลองเทียบกันดูเลย
เว้ย วันนี้มีลูกหลากหลายยี่ห้อนะครับผมไม่อาจสามารถที่จะกล่าวยี่ห้อได้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ช่องผมครับ insert เอาครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ลูกทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวเราใส่สลับเลยนัด2นัดแรกเป็นลูกอะไร2 นัดต่อไปเป็นลูกอะไรเราก็จะรู้กันเอง
อ่าฮะ ได้ได้ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบอกกันว่าเป็นลูกอะไร
อ่าโอเค
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูครับว่าไอ้ไม้สักกับไม้อัดมันจะเขาเรียกว่าทะลุมากน้อยแค่ไหน
ใช่
ไป นี่ผมได้รับความอนุเคราะห์ปืนจากน้องผมครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ
KrissVector 22ครับ
KrissVector 22อันนี้แม็กกี่นัดอะ
30 นัด
30นัดเขาแถมมาให้เลยปะ
ซื้อแยก
ซื้อแยก
ใช่ จริงๆเขาน่าจะแถมเลยแต่เขาน่าจะหลอกผม
งกว่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนะผมเริ่มบรรจุจากลูกเริ่มจากนี้ก่อนเลย
ฮอนดี้
ฮอนดี้2นัดอันนี้อยู่หลังสุดอันนี้
CCI
CCI ต่อมาทุกขนาดเลย
Target Rifle
นี่
ต่อไหมอ่ะสองนัด ท้ายด้วยอากิล่าซับโซนิก
ท้าย ซับโซนเป็นลูกเขาเรียกว่าลูกเสีย
เสียงเบา
งต่ำ
ซับโซนิก
แรงต่ำ
ใช่
แล้วประเด็นคือดูนะฮะปืนไม่มีศูนย์หน้าไม่มีศูนย์หลังผมจะใช้ความรู้สึกยิงโดนก็โดนไม่โดนก็ไม่ต้องโดนไปดูกัน มาดูเลยว่าผมจะยิงโดนเปล่า ปืนเคลียร์ครับ มาดูกันมาดูกัน เฮ้ยเข้าทะลุไปเดี๋ยวแกะดูเดี๋ยวแกะดูเลยไหม เดี๋ยวดูเลย
ใส่น็อตไว้เฉย
มาดูใกล้นี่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  นี่ นี่ไปดูแผ่นที่หนึ่ง โอ้โห
ไปหยุดที่3นะ
เดี๋ยวนะ แผ่นหนึ่งแผ่นสองทะลุ แล้วก็มีบางลูกที่มีอยู่ที่แผ่นสองเนี่ยไม่ทะลุดูดิ เออว่ะเขาว่ากันว่านี่แล้วก็มาหยุดที่แผ่นสาม ส่วนมากกระสุนมาอยู่ที่แผ่นสามหมดเลยแล้วมาดูดิว่ามันจะทะลุแผ่นสี่ไหมแผ่นสี่ไม่มีเลยนะ แผ่นสี่ไม่มีเลยไม่ทะลุแผ่นสามด้วยซ้ำคือง่ายๆเลย มันหยุดได้ที่แผ่นสาม อ่ะใครอยากยิงไม้อัดยิงเลย ไปดูไม้อัดกันพี่ออฟซัดเลยพี่ไอ้เจ้าไม้อัดอ่ะมันจะกันได้กี่แผ่น
ปืนเคลียร์ครับ
เพิ่งเคลียร์ครับเรามาดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวดูนะ
เฮ้ยไม่ทะลุอ่ะ
ไม่ไอ้ทะลุไม่ทะลุแน่แต่จะดูว่าไม้อัดตั้งกี่แผ่นเห็นแล้วเหมือนไม่สะเทือนเลยอ่ะ พี่ต้องไปรับมีดให้ผมใหม่แล้วเนี่ย <laughs> พี่ออฟนะครับเมื่อก่อนนี้เป็นช่างตีมีดครับแต่นี้มีดเมื่อไม่ตีครับโดนมีตีพามยิงปืนอย่างเดียวครับนี่แผ่นที่หนึ่งทะลุแผ่นที่สองทะลุแต่มีบางลูกก็ไม่ทะลุนะครับสำหรับไม้อัด
อ้าวทำไมไม้อัดมันกันกว่าไม้สักวะ
แล้วนี่ดูแผ่นที่สามแผ่นที่สามแบบไม่ค่อยทะลุเท่าไม้สักนะส่วนเราไม่ต้องพูดถึงเลยแผ่นที่สี่ที่ห้าไม่สามารถยิงทะลุได้เลย สงสัยปะ
มันซับแรงได้ดีกว่าบ้าง
ไม่ผมว่ามันอัดแบบ
สลับลายไม้
เกี่ยวไหม
มันสลับลายไม้
แต่จริงๆไม้จริงไม้แท้มันน่าจะแข็ง
ขวาง ใช่ครับ
มันน่าจะแข็งกว่าไม่ประเด็นคือเมื่อกี้มันคือไม้สักเลยนะพี่
ใช่
นั่นแหละ
ใช่ไม้สักไง
แต่ไม่เห็นมีลูกเลย
ไม่เขาไม่ได้สักยันต์โอ้
เฮ้ยงั้นคงสรุปว่าไม้อัดกันกว่าไม้สัก
คือ ง่ายๆเลย ที่ผมลองยิงมาตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าเอ้ยไอ้เจ้าไม้สักอ่ะแม่งจะกันเขาเรียกว่ากัน
กันกระสุน
ลูกที่มันจะทะลุทะลวงอ่ะได้ดีกว่าผลปรากฏว่า
ใช่
<laughs> สรุปแม่งเป็นไม้อัด
กันกว่า
ไม้อัดแผ่นที่ 3ไม่ทะลุอ่ะแผ่นที่3ไม่ทะลุเลย
อ่า
ก็หายสงสัยกันไปนะพี่นะว่าเขาว่ากันว่าไอ้ไม้สักเนี่ยในความหมาในความหนาเท่าๆกันเท่าๆกัน
ความหนาเท่าๆกัน ไม้อัดเนี่ยทนกว่าเนาะ
ใช่
ทน
ทีนี้ ใครอยากให้ผมทำอะไรอย่างเหมือนเดิมอะสงสัยแล้วก็มาเดี๋ยวทำให้อย่าลืมนะกด Subscribe ด้วยอย่าลืมไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ้าวเสร็จกันแล้วเหรอ
เสร็จแล้วดิทำไมอ่ะ
โอ้โห ไม่เคยเห็นหัวกูเลยบางทีไอ้สัตว์ไม่เคยมีใครสัตว์ จะทำอะไรกันแต่ก่อนไม่ต้องกูแล้วไม่ต้องเรียกกูแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่มีอ่ะ มึงยิงอะไรกันเมื่อกี้ยิงไม้เหรอ ยิงไม้กูยิงเอง หายสะใจพอ